เรื่องนี้ล้มล้างการปกครองมันก็คือกบฏถูกไหมฮะกบฏในราชอาณาจักรไทยซึ่งมีอัตราโทษต่ำสุดก็คือจำคุกตลอดชีวิต สูงสุดก็คือประหารชีวิตซึ่งศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย เบ็ดเสร็จเด็ดขาดด้วยมติ 90 ว่าเป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นั่นหมายความว่าคือล้มสถาบันการกระทำดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นการกระทำที่ค่อนข้างรุนแรงตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่ง ตัวอดีตกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลเองแล้วก็พลพรรคแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย มีพฤติกรรม ไม่ใช่เฉพาะ การแก้ไขกฎหมายม.112 หรือยกเลิก ซึ่งเป็นบ่อนทำลายความมั่นคงของสถาบัน ของชาติแล้วก็ศาสนาพระมหากษัตริย์โดยตรงซึ่งถือว่าเป็นความผิดที่ค่อนข้างร้ายแรงมาก
ไหม
ครบค่ะครบค่ะ
วันนี้คุณเต้ ขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะคุณเต้ฮะคุณเต้มาทำอะไรที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับผม ครับผม ก็จากกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยเด็ดขาดเสร็จสิ้นไปเมื่อวานตอนช่วงประมาณสักบ่าย 3:45 นะครับว่า ทางพรรคก้าวไกลเนี่ย ก็คือถูกตัดสิทธิ์ยุบพรรคนะครับแล้วก็ตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคประมาณสัก 11 ท่านด้วยกันนะฮะก็เป็นสสอยู่ประมาณ 5-6 ท่านแล้วก็คนที่ไม่ได้เป็นสสอยู่ประมาณ 4 ท่านด้วยกัน ด้วยผู้ร้องก็คือทางคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย ได้ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ประเด็นการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองปี 2560 มาตรา 92 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย เบ็ดเสร็จเด็ดขาดด้วยมติ 90 ว่าเป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นั่นหมายความว่าคือล้มสถาบัน นั่นคือวงเล็บ 1 ซึ่งถือว่าเป็นความผิดที่ค่อนข้างรุนแรงมากนะครับ แล้วก็วงเล็บ 2 เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเนี่ยมติ 8-1 นะครับก็เกือบเอกฉันท์เพราะฉะนั้นแล้วก็ตัดสิทธิ์10 ปี การกระทำดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นการกระทำที่ค่อนข้างรุนแรงตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่ง ตัวอดีตกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลเองแล้วก็พลพรรคแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย มีพฤติกรรม ไม่ใช่เฉพาะ การแก้ไขกฎหมายม.112 หรือยกเลิก ซึ่งเป็นบ่อนทำลายความมั่นคงของสถาบัน ของชาติแล้วก็ศาสนาพระมหากษัตริย์โดยตรงซึ่งถือว่าเป็นความผิดที่ค่อนข้างร้ายแรงมาก การดำเนินการดังกล่าวเนี่ย จะมีผลกระทบ อีกประมาณ 2-3 ประเด็นด้วยกันคือ 1 การกระทำความผิดเนี้ยผู้เสียหายก็ต้องเป็นกกต.ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายอาญาปกติตามพรบพรรคการเมืองนะฮะตรงบทลงโทษนะฮะเช่นเดียวกับพรรคอนาคตใหม่ซึ่งกรณีเงินยืมซึ่งณขณะนี้อยู่ที่ คณะพนักงานสอบสวนของสน.ทุ่งสองห้องเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เช่นเดียวกันก็จะมีความผิดตามพรบพรรคการเมือง อีกส่วนหนึ่งก็เป็นหน้าที่ของปปช.ซึ่งเกี่ยวกับว่าด้วยมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงขององค์กรอิสระและผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นสสสวหรือคณะรัฐมนตรีแล้วก็องค์กรอิสระต่างๆ อีกส่วนหนึ่งก็คือ หน้าวันนี้ที่มายื่นเนี่ยคือให้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลเนี่ย ในฐานะที่ดูแลกฎหมาย ตรงจุดนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งมีผลผูกพันทุกองค์กรซึ่งเมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญทั้ง9ก็ได้วินิจฉัยไว้แล้วว่าผูกพันทุกองค์กร ดังกล่าวเพราะฉะนั้นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องดูว่าการกระทำของ อดีตกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลและผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย เข้าข่ายการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติ ให้ใช้ประมวลกฎหมายอาญา ปี 2499 แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 113 วรรค 1 หรือไม่นะครับวรรค 1 ก็คือการล้มล้างนะครับ การกระทำดังกล่าวเนี่ยก็ต้องไปดูว่าเรื่องนี้ล้มล้างการปกครองมันก็คือกบฏถูกไหมฮะกบฏในราชอาณาจักรไทยซึ่งมีอัตราโทษต่ำสุดก็คือจำคุกตลอดชีวิต สูงสุดก็คือประหารชีวิต ถ้าเป็นสมัยก่อนก่อนที่มีการแก้ไขกฎหมายตาสามดวงเนี่ยก็ให้ประหารชีวิตนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินไปเนี่ยก็ตัดสินไปเพื่อความสงบสุขของบ้านเมือง
โอเค
เพื่อความเป็นปึกแผ่นของราชอาณาจักรไทยที่ยังคงอยู่มาได้867 ปีด้วยกัน
โอเค
เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ผมก็มองว่าเป็นการบังคับใช้กฎหมายแล้วก็เป็นการ ยับยั้งการกระทำความผิดที่จะไปต่อในอนาคต ซึ่งอุดมการณ์ตรงจุดนี้มันจะทำให้บ้านเมืองวุ่นวายต่อไปในอนาคตโดยส่วนตัวเนี่ย
โอเคคุณเต้
ครับผม
ในส่วนสรุปวันนี้คุณเต้ นำความจากศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานมา
ครับผม
วันนี้มาร้องเรียนหรือว่ามาร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีกับพรรคก้าวไกล
ให้ดำเนินคดีเนื่องจากว่า
มา
คำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญมี ผลผูกพันทุกองค์กรอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง ครั้งที่แล้วเนี่ยที่เคยมาครั้งหนึ่งณตอนนั้นเนี่ยเป็นคำตัดสินในส่วนของ ให้ ระงับยับยั้ง เป็นไปตาม คำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญในกรณีตามมาตรา 49 แต่ครั้งนี้มันชัดมากขึ้น ตรงที่ว่า คือมันต้องดำเนินการเพราะว่าผบ.ตร.ก็มีหน้าที่ดำเนินการเพื่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองอยู่แล้ว
มาร้องทุกข์กล่าวโทษก็คือมาแจ้งความดำเนินคดี ถูกไหม
ตามหน้าที่ของผบ.ตร.เนี่ยต้องดำเนินคดีอยู่แล้วนะครับ
ข้อหาอะไรคะ
ข้อหามาตรา 113 วรรค 1
ก็คือกบฏ
ถูกต้องครับ
มา
ข้อหาเดียว
ถูกต้องครับ ข้อหาเดียวครับเพราะว่าข้อหาอื่นไม่ได้ผิด
โอเคแล้วคุณเต้เองเนี่ย
ทางผบ.ตร.เนี่ยต้องไปตรวจสอบว่าไอ้ตรงจุดนี้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญทั้งสองฉบับเนี่ย มันโดนไหมแล้วมันผิดไหมซึ่ง ซึ่งการกระทำดังกล่าวเนี่ย การรักษากฎหมายของบ้านเมืองเนี่ยเพื่อระงับยับยั้ง เพื่อให้ผู้ที่ก่อการเนี่ยหยุดการกระทำ
เข้าใจแต่ทำไมถึง
เมื่อหยุดเขาเรียกว่าหยุดหมายความว่าไม่ให้ไปต่อไปมากกว่านี้
เข้าใจแต่ทำไมถึงไม่ไปแจ้งความโรงพักทำไมเลือกที่จะมาแจ้งความที่นี่
ผบ.ตร.เนี่ยคือผมเคยยื่นมาครั้งหนึ่งแล้วตอนที่มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญรอบที่แล้วนะครับซึ่งคำวินิจฉัยของรอบที่แล้วนี่คือการใช้สิทธิเสรีภาพในการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขแต่ณขณะนี้คืออดีตพรรคก้าวไกลเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยไว้แล้วว่าเป็นการล้มล้าง
โอเค
ตามพรบพรรคการเมืองมาตรา 92 วรรค 1
คุณ
ดำเนิน
นะครับ
เต้
คดีกับใครบ้างคะ
ก็ อดีตกรรมการบริหารพรรคผู้ที่เกี่ยวข้องและมีพฤติกรรมที่เกี่ยวเนื่องนะครับ
กี่คน
ก็หลักๆก็ต้องเป็นหัวหน้าพรรคถูกป่ะฮะแล้วก็อดีตหัวหน้าพรรคแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ
คุณเต้พร้อมที่จะเป็นพยานไหมหากมีการดำเนินคดีกับพรรคก้าวไกลและกรรมการ
คือก็ต้องเป็นพยานฮะพร้อมเป็นพยานเพราะปกติเนี่ยในการยื่นหนังสือเนี่ยเราต้องยื่นตนเองเป็นพยานอยู่แล้วนะครับ
แล้วในส่วนของ รัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานเนี่ยมันมีผลผูกพันกับคดีอาญายังไงในเมื่อมันคนละเรื่องเลย
คือคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญทุกครั้งเนี่ย การตัดสินตามพรบพรรคการเมืองมันจะมีบทลงโทษของมันอยู่นะครับคล้ายๆกับกรณีการเงินยืมของพรรคอนาคตใหม่ซึ่งก็จะมีบทลงโทษในส่วนของที่เป็นความผิดตามพรบพรรคการเมืองอยู่แล้วนะครับอันนั้นคือตัวบทกฎหมายหนึ่งนะครับอันนั้นคือการทำความผิดตามพรบพรรคการเมืองแต่อันนี้มันคือการกระทำความผิดตามกฎหมายอาญาแผ่นดิน
แสดงว่า
นะครับ
มาแจ้งความดำเนินคดีกับพรรคก้าวไกลและกรรมการเนี่ยแล้วในส่วนของ ประชาชนที่เลือกพรรคก้าวไกลมา14ล้านเสียงเนี่ย
เขาไม่ได้มีความผิดฮะเขาไม่ได้มีความผิดเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยประชาชนเนี่ยเขาเลือกโดยสุจริตด้วยความชอบแต่ไม่ได้หมายความว่า มีพฤติกรรมเหมือนกับ คณะกรรมการบริหารพรรคกับแกนนำพรรคคนละส่วนกัน
แต่พรรคก้าวไกลเขาก็ใช้นโยบายในการหาเสียงเพื่อให้ประชาชนมาลงเสียง
แต
ตรงเนี้ยมั่นไม่เข้าข่ายสนับสนุนพรรคก้าวไกลเหรอ
อะไรนะครับ
หมายถึงว่าในส่วนของพรรคก้าวไกล
ครับ
ได้มีการใช้นโยบายในเรื่องของการ
การแก้ไขม.112 ในการหาเสียงครับผม
หาเสียงเพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชน14ล้านเสียงไม่เข้าข่ายสนับสนุนพรรคก้าวไกลเหรอ
คือต้องเข้าใจว่าพรรคก้าวไกลมีนโยบายประมาณสัก300กว่านโยบายด้วยกันซึ่ง นโยบายอื่นๆเนี่ยก็เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมไม่ใช่ไม่มีประโยชน์แต่นโยบายการแก้ไขม.112 เนี่ย เป็นนโยบายหนึ่งซึ่งมีความแหลมคมทางการเมืองแล้วก็มีผลกระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยตรงซึ่งศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยเสร็จสิ้นเด็ดขาดว่า การนำนโยบายที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์มาหาเสียงเพื่อสร้างคะแนนนิยมให้กับตัวพรรคเอง หรือกรรมการบริหารพรรคเองเนี่ยซึ่งทำให้เกิดการเขาเรียกการกระทบกระทั่งระหว่างสถาบันกับประชาชนซึ่งจะเป็นตัวบ่อนเซาะก่อนทำลายความมั่นคงของชาติในอนาคตปัจจุบันและอนาคตซึ่งประชาชนที่เลือกเนี่ย ถ้าเจาะไปลึกๆแล้วเนี่ยเขาเลือกเพราะว่าชอบแต่ไม่ได้ชอบนโยบายดังกล่าวครับผม
แต่ศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้บอกว่า ทำลายล้างสถาบันเพียงแต่ว่าบอกว่าก่อนเซาะเท่านั้นคุณจะตีความหมาย
อ๋อไม่ใช่ครับ90 90ครับเป็นมติ ตามมาตราพรบพรรคการเมือง2560มาตรา92วงเล็บ1ล้มล้างครับ90 ถ้าทางนักข่าวเนี่ยไปดูในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็จะบ่งบอกว่าจะผิดทั้งวงเล็บ1และวงเล็บ2วงเล็บ1เนี่ยด้วยมติ90วงเล็บ2ปฏิปักษ์เนี่ย81นะครับ
แต่ก็ไม่ได้พูดว่าล้มล้างอ่ะ และตรงเนี้ยหากการที่ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือ
เขามีหน้าที่ของเขาต้องไปตรวจสอบ
ตำรวจเนี่ย โอเคเมื่อพิจารณา
ต้องไปดูแลเพราะเดิมทีเนี่ยเรื่องดังกล่าวเนี่ยเขาได้มอบให้กับคณะพนักงานสอบสวนของกองบัญชาการสอบสวนกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เดิมแต่ครั้งนี้เรานำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้มาเพิ่มเติมอีกจุดหนึ่งนะครับ
แต่ถ้าเป็นการฟ้องเท็จหรือแจ้งความเท็จเนี่ยคุณเต้พร้อมที่จะรับผิดชอบไหม
อ๋อไม่ ในส่วนนี้เป็นการให้ทางผบ.ตร.เนี่ยเขาจะต้องตั้งคณะพนักงานสอบสวนเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงคล้ายๆกับกรณีการชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรเมื่อปี
กับการ
63 เขาจะมีคณะพนักงานสอบสวนมาตรวจสอบว่า บุคคลใดหรือคณะบุคคลใดหรือกรรมการบริหารพรรคใดเนี่ยมีการกระทำความผิดตามกฎหมายอาญาไหมเขาจะแยกเป็นกรณี
แต่ถ้ามันไม่เข้าอาญาล่ะ
โดยปกติเหมือนกับคุณศิระเนี่ยเคยแจ้งความผมไปเนี่ย ก็ไม่มีความผิดนะฮะไม่มีความผิดเพราะว่าหลังจากการตรวจสอบแล้วไม่ได้มีความผิดซึ่งคณะพนักงานสอบสวนจะตรวจสอบว่าผิดจริงหรือไม่ผิดจริงนะครับ
แต่พร้อมที่กับพรรคก้าวไกลก็จะฟ้องกลับถ้าหากตรวจสอบแล้วไม่ผิด
โดยปกติเนี่ยกระบวนการการฟ้องกลับเนี่ยจะต้องสิ้นสุดก่อนอย่างเช่นเรามา ทำหนังสือให้ทางผบ.ตร.เนี่ยได้ตรวจสอบถ้าคณะพนักงานสอบสวนเนี่ยบอกว่าผิด ก็ต้องมีกระบวนการของคณะพนักงานสอบสวนว่าสั่งฟ้องในกรณีดังกล่าวแล้วส่งให้กับอัยการหลังจากนั้นอัยการก็จะต้องสู่ศาลชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกาแต่ถ้ามันยุติที่ชั้นนี้ก็คือยุติครับผม
แต่ถามว่าถ้าก้าวไกลเขากลับมาฟ้องกลับ
เขาบอกว่าผมบอกว่า
มาแจ้งความดำเนินคดีเนี่ย
ให้ทางคณะพนักงานสอบสวนเนี่ยตรวจสอบว่ามันเข้าข่ายการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 113 วรรค 1 ช่วงแรกหรือไม่นะฮะให้ตรวจสอบว่ามันใช่หรือไม่นะครับ
แต่ด้วยความเคารพเลยนะคุณเต้
ครับผม
กับการที่มันมีเรื่องกันอยู่เนี่ยคุณเต้ไม่ได้หิวแสงใช่ไหม
ไม่นะผมเป็นคนทำเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นแล้วอย่างต่อต้านการหาเสียงด้วยม.112 แต่ต้นแต่เดิมอยู่แล้วตั้งแต่สมัยอยู่พรรคไทยศรีวิไลย์นะครับซึ่งเราก่อติดมาโดยตลอดแล้วก็ต่อต้านแล้วก็เคยทัดทานคัดค้านแล้วก็คอยเตือน และณปัจจุบันเนี่ยผมก็มีความสงสารโดยส่วนตัวสงสารคุณพิธา นะฮะสงสารแล้วก็ไม่อยากให้เขาถลำลึกไปมากกว่านี้เนื่องจากว่าช่วงหลังเนี่ยเขาก็มีพฤติกรรมที่แสดงออกถึงความจงรักภักดี ในบางส่วนช่วงท้ายๆผมก็มองว่าตรงจุดนี้จะทำให้ ในอนาคตถ้ามีการดำเนินคดีอาญาจะเกิดการลดหย่อนผ่อนโทษกันขึ้นมา
ไม่ใช่เป็นการมาเหยียบซ้ำเติมกัน
ไม่ได้เหยียบซ้ำเพราะโดยส่วนใหญ่เนี่ยด้วยจิตใจของคนเป็นเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยกันเนี่ย เรารู้ว่าบางทีเนี่ยเรื่องบางเรื่องเนี่ยเขาอาจจะทำไปเพราะว่า1รู้เท่าไม่ถึงการ 2มีผู้บงการอยู่เบื้องหลังทำให้มันกลายเป็นเจตคติหรือเรียกว่าอุดมคติของการมีความคิดที่เป็นแบบเสรีภาพอ่ะเขาเรียกว่ากลุ่มบุคคลที่เป็นคนชักจูงแต่ต้องเข้าใจว่าคุณพิธาเองก็อายุไม่ได้น้อยแล้ว เพียงแต่ว่าคนเรามันผิดพลาดกันได้ สมัยก่อนเนี่ยมีคนที่อายุมากกว่าคุณพิธาเคยผิดพลาดมีจำนวนมากในสมัยปี 1619 ที่มีการต้องการล้มสถาบันจริงๆ
โอเค
แล้วก็เป็นกบฏจริงๆแล้วตอนหลังก็เปลี่ยนพฤติกรรมใหม่มาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยนำความรู้ความสามารถมาพัฒนาประเทศณปัจจุบันก็ยังเป็นรองนายกและ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณภูมิธรรมเวชยชัยไง
โอเคอยากฝากอะไรพรรคก้าวไกลหรือว่ากรรมการ
ครับผม คือในมุมผมเนี่ยคนที่จะเป็นหัวหน้าพรรคถิ่นกาขาวคนใหม่ก็คือคุณสิริกัญญาตาสกุล ซึ่งอายุเท่ากับผมรู้จักกัน ก็อยากจะ ให้พรรคก้าวไกลที่จะไปอยู่พรรคใหม่เนี่ย ทำนโยบาย300ข้อเหมือนเดิม ให้ยกเว้นเรื่องม.112 ไม่ต้องไปแตะต้องแล้วก็การปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เนี่ยไม่ต้องไปแตะต้อง ให้แตะต้องเรื่องการแก้ไขปัญหาของประชาชนโดยเฉพาะ เหมือนพรรคการเมืองทั่วๆไปที่ตั้งขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนตรงจุดนี้ ก็จะทำให้กรรมการบริหารพรรคสสเนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้นส่วนจะกระทำความผิดในกรณีที่เป็นฝ่ายบริหารเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันก็มีองค์กรตรวจสอบอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเรื่องนี้ มันจะทำให้ในอนาคตเนี่ยพรรคก้าวไกลพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบมา2รอบแล้วเพราะฉะนั้นต่อไปอ่ะ ผมไม่อยากให้พี่น้องประชาชนส่วนจำนวนมากเนี่ยที่เคยเลือกพรรคก้าวไกลเนี่ยไปเลือกพรรคอื่นก็ไปเลือกพรรคก้าวไกลแต่ให้พรรคก้าวไกลเนี่ยมีพฤติกรรมแค่ตัด2เรื่องนี้ออกไปเนี่ย ผมว่า กรรมการชุดใหม่ก็จะปลอดภัย แล้วก็พี่น้องประชาชนก็จะสบายใจกับเรื่องนี้แต่ถ้ายังคงยึดมั่นถือมั่นกับอุดมการณ์ในการแก้ไขม.112 ต่อไป หรือต้องการที่จะ ยกเลิกหรือแก้ไขเพื่อต้องการช่วยคุณธนาธรเนี่ยผมมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังไม่ทราบว่ากระบวนการในการแก้ไขนิรโทษกรรมเนี่ยที่สภากำลังทำอยู่เนี่ยจะเสร็จสิ้นผ่านสภาสูงหรือไม่แต่ทราบว่าสภาล่างน่าจะผ่านนะครับ
โอเค
คือเอาง่ายๆเนี่ยคืออยากให้ พรรคถิ่นกาขาวเนี่ยที่เป็นพรรคใหม่ของพรรคก้าวไกลเนี่ย เปลี่ยนพฤติกรรมแค่2ส่วนแค่นั้นเองคือเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ เรื่องม.112 เนี่ยไม่ต้องใช้ เมื่อไม่ต้องใช้ก็จะมีความปลอดภัยกับกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นะฮะแล้วก็คดีเก่าๆเนี่ยของคุณพิธาเนี่ยผมเชื่อว่า มันจะผ่อนปลนแล้วเบาบางลงไปได้ถ้าพฤติกรรมเนี้ย มันดูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีสามัญสำนึก ว่าไอ้ที่เราทำไปเนี่ยมันผิดนะ ในบางส่วนเราไม่ได้ทำถูกทุกเรื่องหรอก เราไม่ได้ทำถูกทุกเรื่องผมเห็นน้ำตาคุณพิธาเมื่อเช้าผมก็เป็นห่วงเขา นะผมเชื่อว่า เขาเริ่มมีพฤติกรรมที่ กลับเข้าสู่ การเป็นประชาชนคนไทยที่ดีแล้วที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนื่องจากพฤติกรรมช่วงท้ายก่อนที่จะมีคำตัดสินยุบพรรคเนี่ย ได้เข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัว นะครับแล้วก็ได้ไปดำเนินการถวายพระพรอะไรหลายอย่างที่ปุถุชนคนทั่วไปของคนไทยเนี่ยทำกัน ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่เริ่มดีขึ้นแล้วผมคิดว่าพฤติกรรมแบบนี้ มันจะทำให้ทุกอย่างมันเบาบางลง ความผิดเนี่ย มันจะเบาบางลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริยธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็น กฎหมายอาญาเพราะฉะนั้นเนี่ย กฎหมายเนี่ยอาญามาดูที่เจตนาแต่ถ้าเรามีสำนึกแล้วเนี่ยมันจะเบาลงมันจะเบาลงผมอยากให้คุณพิธาไม่ได้ถูกตัดสินติดคุก อยากให้รู้สำนึกเพราะว่าคุณพิธาเป็นบุคลากรที่ยัง มีคุณค่าของประเทศไทยอยู่เพียงแต่ว่ามีทัศนคติบางสิ่งบางอย่าง ที่เป็นอันตรายในช่วงความคิดช่วงอายุหนึ่งเมื่อได้สติแล้วเนี่ยผมเชื่อว่า มันจะดีขึ้น
โอเคขอบคุณครับ
มันจะดีขึ้นครับผม
ครับ
มาละ